รู้หรือไม่โปรไบโอติกไม่ได้ช่วยในแค่เรื่องระบบขับถ่ายและระบบลำไส้แต่ยังช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและเรื่องผิวอีกด้วยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เนื่องจากว่าระบบลำไส้ของเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนช่วยแค่ในเรื่องของการย่อยหรือระบบขับถ่าย แต่ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและเรื่องของผิว การที่ภูมิคุ้มกันและผิวของเราจะออกมาเป็นยังไงอยู่ที่การทานของเราด้วยลำไส้มีหน้าที่ในการที่จะกระจายสารอาหารต่างๆ ที่เราได้ทานเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นวิตามินของมีประโยชน์ หรือตัวอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนทานเข้าไปเนี่ยลำไส้มีหน้าที่ในการดูดซึมและแจกจ่ายให้กับในร่างกายนั่นเอง ตรงนี้แหละจึงทำให้ระบบลำไส้ของเรา มีส่วนช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและเรื่องผิวไปด้วยนั่นเอง และอีกหนึ่งปัญหาที่พี่ๆผู้หญิงควรฟังเลยก็คือปัญหาเรื่องระบบภายในของพี่ผู้หญิงนั่นเอง พี่ๆอาจจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราทานของที่มีโซเดียมสูงของหมักดองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยพอเข้าไปข้างในร่างกายปุ๊บจะส่งกลิ่นหรือส่งปัญหาออกมาทางระบบภายในของพี่ๆผู้หญิงนั่นเอง อันนี้แหละตัวลำไส้ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของตรงนี้เหมือนกัน เมื่อได้รับโปรไบโอติกเข้าไปในลำไส้แล้วเนี่ยลำไส้ก็จะทำการนำของที่ไม่ดีหรือของที่ไม่มีประโยชน์ออกจากร่างกายของเรานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประโยชน์ของตัวโปรไบโอติก ใครเนี่ยที่เจอปัญหาด้านไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาตอบให้อีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ